สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียก๊อตพาล้มนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะพาเล่นเกมบู้ชาวไร่นะครับ จากค่าย อ่า ค่ายอะไรเนาะ <laughs> อ้าว จากค่าย อ่า อ่า เกมปาก้าครับผม ผมก็หลงหลงลืมลืมเหมือนกัน เกมปาก้านะครับ จากค่ายเกมปาก้า เหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมจะค่อนข้าง อ่า ออกไปทางน่ารักนะครับ ใครชอบก็สามารถตามได้นะ อ่ะ งบหนึ่งร้อยนะครับ วันนี้มากระลองหนึ่งร้อยอ่ะ เริ่มจากมากระลองที่สิบบาทนะฮะ อ่ะ มีมากระลองให้เลือกนะครับ ตามงบเลย ใครรวยก็ ใครรวยก็ใส่มากระลองเยอะๆ อ่ะ แต่ผมงบน้อยนะ งบร้อย อ่ะ ผมเริ่มจากสิบก่อนเลย ถ้าน้อง ถ้าน้องทำงานดี เดี๋ยวเราให้เพิ่มเงินประจำให้น้องเขาเอาทีหลัง เหมือนเดิมครับ อ่ะ ตัวเกมจะมาเป็นฟิลง่ายๆเลย กดปุ๊บสวดมนต์เลยนะครับผม น้องจะทำการเก็บผักเอง เงื่อนไขของเกมก็เพียงแค่ว่า เก็บสกอร์ครบหนึ่งร้อยแล้วเราจะชนะเลย ใครก็ตามที่ได้สกอร์ร้อยก็จะชนะครับผม ถ้าสมมุติผมได้สกอร์ร้อยผมก็ชนะ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีลุ้นนะ นี่ผมห้าสิบเก้าแล้ว แล้วคนอื่นเขายังสกอร์ไม่เยอะอ่ะ ดูนะครับ ไม้แรกผมว่าผมได้แล้วล่ะเนี่ย ได้แล้วแบบเนี้ย เรียบร้อย ผมได้ร้อยก่อนเพื่อน ผมก็ได้เลยครับ ได้ ได้รางวัลจากใครก็คือจากคนที่เหลือนะครับ ผมลงคนละสิบใช่ไหม สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็โดนหักอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โดนหักไปสองบาท ก็ได้สามสิบแปดนะครับ อ่ะ ไม้แรกน้องก็ทำ ทำงานได้ดีแล้ว อ่ะ ผมเพิ่ม ผมเพิ่มค่าแรงให้น้อง อ่ะ ไปต่อเลย ไปต่อเลยครับ ค่าแรงน้อง น้องขยันเราก็เพิ่ม ยินดีที่จะเพิ่มให้นะครับ อ่ะ วันนี้ผม ผมเอาโลโก้ลงมาให้แล้ว เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นนะว่ามากรองผม เพิ่มรถจริงไม่จริง ไม่มีตัดต่อเด้อ อันนี้สดๆเลย จริงๆจะไลฟ์สดก็ได้นะ แต่วันนี้ไม่ขอไลฟ์นะ เผื่อ เดี๋ยวเอาไว้อัพลงทีหลัง อันนี้คืออัพ อัพลงแบบไม่มีอะไรเลย เพียวๆ อ่ะ ไม้นี้ผมจะได้ไหม ขอดูหน่อย อุ้ย น่าจะยาก น่าจะได้ น่าจะได้ยาก เอามีลุ้นว่ะ สกอร์ไล่ เริ่มไล่เขาละ อ้าว น่าจะไม่มีหวังแล้วล่ะแบบเนี้ย เรียบร้อยครับ คน คนที่สองได้ อ่ะ ขออีกที <coughs> ลดค่าแรงน้องเข้าไปก่อน ลดค่าแรงน้องเข้าไปก่อน เมื่อกี้โดน เอาใหม่ น้องต้องมีความหวังฮะ แต่ข้อดีของเกมนี้คือมันมันเอาจริงๆผมเล่นนี่ผมหวังอ่า mega win นะครับ ผมเล่นค่อนข้าง เน้น mega win เพราะว่าถ้า mega win แตก เราได้ สิบถึงสิบห้า จาก mega win ที่มีอยู่อ่ะตอนนี้มีแสนสอง แสนสองประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสี่ หมื่นมากระลองอ่ะ แตกทีก็คือล่ำซ้ำกันเลยนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอแต้มสูงๆ อือแพ้เขานิดเดียว นิดเดียว ร้อยหกกับร้อยเก้าโอ้นิดเดียวเอง เศร้าอ่ะ เอาใหม่ บูสู้เขา ถ้าเกิดชนะ ถ้าเกิดชนะไม้เดียวก็กำไรแล้วครับ บอกเลย น้องบูอ่ะสำหรับน้องบูนะ ถ้าชนะถ้าเกมใดเกมหนึ่งคุณชนะปุ๊บคุณคุณได้ทุนแล้วอ่ะ ได้กำไรเลย อย่าลืมนะครับ งบร้อยเดียวนะ อันนี้ผมปรับเบสขึ้นมาเป็นยี่สิบห้าอ่ะไม้นี้ผมว่าน่าจะได้แล้วเนี่ย เอาสิ เอาสิ มีลุ้น คนที่หนึ่งยานะ ยานะ ผู้เล่นที่หนึ่งยานะ ยา ต้องเป็นของเรา ต้องเป็นของเรา อีกที อีกที นั่นแหละ เรียบร้อย นี่ครับผม ได้แล้วครับ เนี่ยผมได้กำไรละ เห็นไหม แป๊บเดียว อ่ะ ในเมื่อน้องขยันผมเพิ่มค่าแรงให้น้องไปต่อครับ เพิ่มค่าแรงให้กับน้อง เห็นไหมรางวัลเกม ถ้าชนะได้เท่านี้เลย เท่าที่ระบุเลยครับผม เมื่อกี้ผมปรับเป็นมากรอห้าสิบเนาะ ถ้าชนะได้ร้อยเก้าสิบเลยนะ ชนะครั้งเดียวคือกำไรเลยนะครับ บอกไว้ก่อน แล้วดูโอกาสที่จะได้ก็ไม่ได้แย่นะ น่าเล่นนะผมบอกเลย เป็นเกมจากค่ายปากก้านะครับ ใครสนใจกดที่ description ได้เลยนะ เดี๋ยวผมส่ง อ่า ส่งข้อมูลให้นะ ตรงแชทนะครับผม สามารถกดได้เลยนะ อ้าว ไม้นี้ผมได้อีกแล้ว อ่ะ เห็นไหม ได้ง่ายไหมล่ะ ดูดิ ได้กำไรอีกแล้วอ่ะ อ้าว ไปเพิ่มค่าแรงให้น้องต่อ น้องขยันเราเพิ่มค่าแรงให้ ถ้าชนะรอบนี้ได้สามร้อยแปดสิบเลยนะ ชนะทีคือคุ้มเลย งบร้อยเดียวนะเนี่ย อย่าลืมนะ งบร้อยเดียว ร้อยเดียวก็เสียวได้ครับ บอกเลย ร้อยเดียวก็เสียวได้ครับ วันนี้ไม่เอากำไรมากหรอกครับ เอาสักพัน พัน พันห้าก็พอแล้ว พันห้าพี่ว่าไง อุ๊ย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  มีลุ้นไหมเนี่ย มีลุ้นไหม กลางๆนะ สกอร์ โอ้ย ไม่มีลุ้นละ ไม่มีลุ้นละ สองคนข้างหน้าเขาแม่งลอยละลิ้วละ ไม่น่ามีลุ้นละ เรียบร้อย คนที่สี่เขาได้ครับ อันนี้เราโดน ถ้าเราเสีย เราจะเสียที่เราลง ลงเดิมพันเท่านั้นเองครับ แต่คนที่ชนะเขาจะได้สามคนที่เหลือ ได้รางวัลจากสามคนที่เหลือนะครับ ข้อดีของเกมนี้คือถ้าคุณชนะครั้งเดียวคุณก็ได้กำไรเลยทันที กำไรหนอๆมันจะไม่เหมือนกับสล็อตนะ สล็อตนี่คือมันสุ่มจริงๆ สุ่มตั้งแต่เท่าไหร่ ตั้งแต่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์จนถึงหมื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็สุ่มไป แต่ตัวเนี้ยจะได้ค่อนข้างเป็น เป็น เป็นเม็ดเลย ได้เป็นก้อน ถ้าเมกาวินคุณแตกก็นั่นแหละครับ ร้องกรี๊ดได้เลย ผมเคยได้ หมื่นเจ็ดพัน นะ เท่าที่ทำมา โอ้ยแพ้เข้าสกอร์เดียว เสียดายว่ะ ร้อยหนึ่งกับร้อยสอง โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ลดค่าแรงน้องก่อน น้อง น้องเจ็บว่ะ อ่ะ ผมลดค่าแรงน้องนะ บอกก่อน งบหนึ่งร้อยโดนอีกแล้ว งบหนึ่งร้อยโดนอีกแล้ว เป็นเศร้า สู้เขาบุ ความหวังเราอยู่ ความหวังเรารออยู่ ถ้าได้ตัว secret ก็ดีนะ ตัว secret จะได้คะแนนมาก มากกว่าปกติ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ อ้าว มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้นระหว่างคนที่สองกับเรา อุ๊ย มีหวังไหมเนี่ย มีหวังไหม โอ้ ไม่มี เรียบร้อย คนที่สองได้ อุ๊ย เศร้าอ่ะ น้อง น้องไม่ไหวแล้ว น้องค่า น้องจะไม่ไหวแล้ว ไปต่อ ความหวังเรารออยู่ งบร้อยนี่น้อยไปไหมเนี่ย ไม่ใช่ผมจะได้อัดเพิ่มหรอ ไม่ใช่ว่าผมจะได้อัดเพิ่มหรอครับเนี่ย อ่ะ <laughs> รอบที่แล้วว่าจะทำคอนเทนต์ร้อยเดียว สุดท้ายก็ได้เติมเพิ่ม ก็เลยโดน ก็เลยแบบ เฮ้ย หน้าแตก อุ๊ย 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 ไม้นี้เราได้ ไม้นี้เราได้ว่ะ อุ๊ย สกอร์นำริ้ว อุ๊ย อุ๊ย ถ้ากระเป๋าไม่ร่วงนะ ถ้ากระเป๋าไม่ร่วงนะ อย่านะ กระเป๋าอย่าร่วง เอ้ย นั่นแหละ สวยครับ เรียบร้อย ชนะครั้งเดียว ได้กำไรทันที เห็นไหม ชนะครั้งเดียวได้กำไรทันที บอกแล้ว มันได้เป็นก้อน มัน มันเลยมีหวังไงครับ มันไม่เหมือนกับสล็อตอ่ะ คุณกด คุณกดหนี บางที สปินแตกก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะได้เยอะอะ มันเลยมีความต่างเล็กน้อยนะ โอ้โห มีหวังว่ะ รอบนี้ มีหวังครับ อุ๊ย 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 สกอร์นำหน้าเขา อุ๊ย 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 ยังไง อุ๊ย อีกที ขออีกทีน้องบุ อีกที เรียบร้อย โอ้โห กำไรแล้วครับ เป็นไง กำไรแล้ว ไป เพิ่มค่าแรงให้น้องบู โอ้โห เกือบหลับกลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้จริงๆ ของแท้ ของแท้ อุ๊ย รอบนี้มี secret มานะครับ secret จะเป็นตัวละคร อ่า น้องจมูกแดงนะครับ มีชื่ออยู่ข้างล่าง เห็นไหมคนที่ได้ดาวที่หนึ่ง ตรงข้างล่างด้านซ้ายครับผม เห็นไหม มันจะเขียนว่า secret ถามว่าดียังไง เขาจะได้สกอร์เยอะกว่าชาวบ้านเขาประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่า เห็นไหม มีจุดแปดจุดนู่นจุดนี่ รอบนี้ผมไม่ได้แล้วล่ะ secret เห็นไหม เขานำริ้วเลย เราไม่มีหวัง อ้าว ฟุกว่ะ คนที่สองกระเป๋าร่วง จบแล้ว secret แตก <laughs> secret แตก เน้นๆ แตกครับผม แม่งเจอกระเป๋าร่วงคือจบเลย ถ้าเกิดกระเป๋าร่วงนะครับ ไม่ว่าจะสกอร์เยอะแค่ไหนได้ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ก็ตาม ผมบอกเลยกระเป๋าร่วงปุ๊บคือจบเลย คนที่ได้กระเป๋าร่วงจะชนะทันที ไม่สนว่าสกอร์คุณจะเท่าไหร่ก็ตาม อย่างกรณีเมื่อกี้ กระเป๋าร่วงใส่คนที่สอง น้องบู้เขา น้องบู้ของ secret นะเขาได้ตั้งร้อยกว่า แต่เขาก็แพ้อยู่ดี เพราะกระเป๋าร่วง กระเป๋าร่วงคือชีวิตเปลี่ยนนะฮะ อ้าม กำไรแล้วเห็นไหม โอ้ น้องบู้ขยันแล้ว อ้าว เราเพิ่มค่าแรงให้น้องเขาหน่อยปะ เราอยู่ด้วยความหวังไปครับ ขอกำไรนิดๆหน่อยๆวันนี้ไม่ ไม่เอาอะไรมาก อ้าว รอบนี้เราเป็นสีน้ำตาลนะฮะ แต่ไม่ใช่ secret นะครับผม อย่าลืมนะครับ secret จะเป็นตัวละครจมูกแดงนะครับ น้องจะจมูกแดงจ้า มีตัวเดียวที่จมูกแดง secret มีลุ้นไหมเนี่ยเรา โอ้ สกอร์ต่ำจัง <coughs> สกอร์ต่ำจัง สูงๆหน่อย สูงๆหน่อย อืม ไม่มีหวังแล้วครับ เรียบร้อย รอบนี้เราโดน อ่ะ อีกที่ ถ้าเกิดชนะ สบายแล้วผมบอกเลย ถ้าเกิดชนะ อ่ะ อย่าลืมนะ ใช้เวลาไม่กี่ ไม่กี่นาทีเองนะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะ ผมได้กำไรแล้วเนี่ย ถ้าไปดูจากคลิปย้อนหลังอื่นๆนะครับ จะเห็นเลยนะ อันนั้นคือเล่นสดทุกอัน ไม่มีหมกเม็ดเลย ไปดูได้เลย เล่นเรียวมาก นี่ก็เรียวเหมือนเดิมครับ ไม่มีปรุงแต่งฮะ อุ๊ย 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 คนที่สองได้ โอ้ย เราไม่มีหวังไหม มีหวังไหม อีกที่ อีกที่ โอ้ ไม่มี เรียบร้อย คนที่สองได้ครับ อุ๊ย เศร้าอ่ะ กลับลด ลดค่าแรงน้องเหมือนเดิมครับ อะไรเนี่ย ชีวิต move on เป็นวงกลม โอ้ย สภาพ สภาพ น้องไม่ยอมให้ผมขยับจากตรงนี้เลย อ้าวใครได้ secret อีกแล้ว คนที่หนึ่งได้ secret อีกแล้วครับผม อ้าวสกอร์ตามจังเริ่มต้น อุ้ยยี่สิบจุดสี่เอาแล้วไง เอาแล้วเอาแล้ว ผมกับ secret ใครจะนำ ผมกับ secret ใครจะได้เอา ไหนดูดิ ผมกับ secret ใครจะได้เอา มีลุ้นเอ้ายังไงเอ้า secret ไม่ได้แล้วล่ะผมกับสี่ใครจะได้เอ้า อีกทีเปี้ย โอ้ย secret ได้ สกอร์เขาเยอะกว่าเรา โอ้ยเสียดาย เสียดายเอ้าไปต่อ รู้ว่าเจ็บแต่ไม่เข็ดสักที ไปต่อครับผม แม่งเอ้ยน้องบู ขยันอีกนิดหน่อยก็ไม่ได้เลยเหรอ เอ้าไปต่อ ยังอย่าลืมนะครับงบร้อยเดียวนะครับตอนนี้งบร้อยเดียวถ้าชนะคุณก็ได้กำไรแล้วอ่าผมบอกเลยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแหละ โห สกอร์เดียวก็มาทุเรศ สู้เขาบุสู้เขาเอออีกทีอีกที อีกทีนั่นแหละครับสวย เรียบร้อย ชนะหนึ่งทีกำไรมาเลย อ้าวไปต่อ รู้ว่าเจ็บแต่ไม่เข็ดไปต่อครับไป เห็นไหมตอนเนี้ยผมได้ร้อยหกสิบสี่แล้วนะด้วยงบหนึ่งร้อย แม่งก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงชีวิต โอ้ซอยมิวสามตัว น้องไม่คิดจะสุ่มตัวอื่นบ้างเลยล่ะ อุ๊ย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  นำไปนำไปลูกนำไป เรื่อยๆเรื่อยๆเออนั่นแหละ อย่าให้ใครแซงอย่าให้ใครแซงนั่นแหละ นั่นแหละครับทำดีทำถึง เรียบร้อย โอ้โหลอยลำครับผมเรียบร้อยกลับมาที่สามร้อยแล้วกำไรสอง สอง สองเท่าแล้วนะเอ้าค่าแรงน้อง ในเมื่อน้องทำกำไรได้เราก็เพิ่มค่าแรงให้น้องครับผมไปต่อ อ่ารอบนี้เป็นตัวละครลิ้นจี่ สีชมพู อุ๊ยเริ่มต้นสกอร์เราก็สูงลิ่วเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีลุ้นไหมเนี่ยมีลุ้นไหมอุ๊ยหนึ่งกับสี่เอ้ยเรากับคนที่สี่ ต้องลุ้นแข่งกันละ อ้าว ผมว่าเราได้แล้วล่ะไม้เนี้ยอ่ะรอบเนี้ยผมว่าได้ละอ่ะ ชวบเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยครับกำไรมาแล้วสี่เท่าไปต่อ เริ่มเริ่มขยับแล้วนะจากงบร้อยเดียว โอ้ย เห็นไหมชนะหนึ่งทีปุ๊บคุณได้กำไรทันทีเลยนะนี่คือข้อดีของเกมนี้นะเวลาคุณได้คุณได้เป็นก้อน เวลาคุณเสียคุณเสียแต่เฉพาะที่คุณลงลงเดิมพันเท่านั้นเองครับ ส่วนโอกาสการชนะก็อย่างที่เห็นเลยครับ อันนี้คือเล่นสดนะบอกก่อน ไม่มีตัดต่อแต่อย่างใด ไม่มีเฟซฮะ อุ้ยอุ้ยมีลุ้นไหม มีลุ้น โอ้ยไม่มีละ โอ้ คนที่สี่เขาได้แล้วครับแบบเนี้ย เรียบร้อย เราเละ ก็อย่างที่เห็นนะ ผมมีได้มีเสีย เหมือนอย่างที่เห็นเลย มัน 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 มันก็เป็น feel เหมือนสล็อตอะจริงๆ กดปุ๊บ สวดมนต์เลยครับที่เหลือ หาบทสวดแข็งๆมาหน่อยเด้อ ใครมีก็มาแบ่งปันให้ผมหน่อยก็ดีนะ ใครมีบทสวดดีๆมาแบ่งปันให้ผมก็ดีนะ อือหือ ทำไมแต้มต่ำจังอย่างนั้นนะลูก ขอแต้มสูงๆหน่อย ขอสูงๆหน่อย อุ้ยต่ำเกิน โอ้คนที่หนึ่งเขานำแล้วล่ะ ผมว่าไม่ได้แล้วรอบเนี้ยอะ ยอมแพ้ ยอมแพ้ ผมว่าไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โห แต่ละคนเขาสกอร์นำริ้ว อะ ยอมแพ้ ยอมแพ้ ยังไงก็ไม่ไหว ยังไงก็ไม่ไหว ถ้าจะไหวจริงๆก็คือต้องฟุกกระเป๋าร่วงเท่านั้นครับ บอกเลย ถ้าจะฟุก ถ้าจะชนะแบบฟุกก็คือกระเป๋าต้องร่วง ถ้า ถ้าจังหวะแบบนี้นะ ที่เข้าสกอร์กันเยอะๆนะ ถ้ากระเป๋าเราร่วง โอเค เราชนะทันทีเลย เราจะชนะบายทันที โอ้โห น้องซอยนิ้วอีกแล้ว ขาวๆ สกอร์จงมาลูก สกอร์จงมา ขอชนะอีกสัก สองสาม เกมหน่อยลูก อือหือ ไม่มีหวังแล้วแบบเนี้ย ไม่มีหวังแล้วครับ คนที่หนึ่งกับคนที่สองสกอร์ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อย เราเละแล้ว เป็นเศร้า ไปต่อ อย่าไปยอม แม่งน้องเหมือนแกล้งผมอ่ะ ให้ผมได้กำไรแล้วก็แม่งลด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  โอ้โห สกอร์ต่ำจังลูก เออ ยี่สิบเอ็ดแล้ว ไปต่อ เออ ไปต่ออีก สวยสวยสวย อุ๊ย คนที่สามแซงแล้ว อย่าให้เขาแซงสิลูก ขยันเข้าไว้ ขยันเข้าไว้ ขยันเข้าไว้ลูก ขยัน อีกที อีกที อุ๊ย ต่ำไปลูก ขออีก เออ นั่นแหละ โอ้ย แม่งเอ้ย ลุ้นชิบหาย ลุ้นชิบหาย อ่ะ สำหรับใครที่รับชมอยู่นะครับ แล้วได้ยินเสียงผมมีไอมั่งต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเป็นไข้ ก็จะมีเสียงออดๆแอดๆด้วย ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ อ่ะ ไปต่อ เกมต่อไป ค่อนข้าง ค่อนข้างถาม ค่อนข้างเล่นง่ายนะ ค่อนข้าง อ่ะ อย่างที่เห็นเลยครับ ค่อนข้างแตกง่ายอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้หมายกับว่า ไม่ได้ถึงกับว่า เออ เล่นแล้วไม่มีโอกาสเลยนะ มีโอกาสที่แพ้ก็มีอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดอ่า รายการเดิมพันย้อนหลังให้ดูก็ได้ มีได้มีเสียเป็นปกติเลยครับ ไม่มีหรอกเล่นเกมไหนคุณไม่ไม่มีได้มีเสีย อยู่ที่ว่าเสียได้เสียมากเสียน้อย เสียมากเสียยากเสียมากเสียง่ายอะไรพวกเนี้ย นี่ครับ มันมีโอกาสได้แล้วก็มีโอกาสเสียต้องต้องต้องเข้าใจด้วยนะ อย่างไลฟ์อื่นๆอ่าไลฟ์อื่นๆเห็นไหมผมก็มีเสียไม่ได้ว่าได้อย่างเดียว อ่ะไม้นี้ผมไม่ได้แล้วล่ะเนี่ยคนที่สี่เขาได้แล้วอันนี้สกอร์เขานำริ้ว ผมว่าผมตีเขาไม่ทันตามเขาไม่ทันแล้วเนี่ย น่าจะตามเขาไม่ทัน อันนี้ยอมแพ้เลย เรียบร้อยคนที่สองได้ครับเกมพลิกล็อก มันพลิกล็อกได้ตลอดจริงๆ เป็นเกมที่พลิกล็อกได้ตลอดต้องลุ้นกันตลอดจริงๆอย่างผมผมก็ลุ้นนะเอาจริงนะลุ้น แล้วทำไมเราไม่ได้ secret อะ secret ช่างแม่งแต่ผมอยากได้กระเป๋าร่วงจะได้ลุ้น mega win ถ้ากระเป๋าร่วงผมก็สบายแล้วอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรอบนี้สกอร์เราดี มาดีว่ะอุ๊ยมาดี เอ้า กระเป๋าร่วงใครอ่ะโอ้โหคนที่สี่ โอ้ตายเละ เละครับผม อ่ะถ้าใครแตก mega win นะครับใน Discord ของเว็บอ่ะจะมีจะมีแจ้งบอกนะครับว่าใครแตกแตกเท่าไหร่จะมีบอกนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าแตกแล้วเราไม่ได้ได้ครับมีประกาศแบบ real time เลยผมเคยได้อยู่ ที่บอกว่าแตก หมื่นเจ็ดพัน นั่นแหละ พอมันแตกปุ๊บ Discord แจ้งทันทีทันทีทันใด ค่อนข้าง real อยู่ แต่ mega win แตกยากอยู่นะแต่ถ้าได้ก็คือคุ้ม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเรากับคนที่สองยังไง ยังไง เรากับคนที่สองยังไงครับ อุ๊ยอืมไม่ได้โอ้เรียบร้อย โอ้น้อง ไม่ให้ผมขยับจากนี้เลยเอ้าลดค่าแรงน้องก่อนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วค่าแรงน้องต้องลดแล้วครับ ไม่ได้กำไร แล้วน้องก็ไม่ยอมให้ผมได้กำไรมากกว่านี้เลยนะอยู่ที่ห้าร้อยลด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 อยู่ แต้มมาลูกแต้มมา แต้มมาลูก ไปต่อ อุ๊ย มีลุ้นละมีลุ้นละแบบเนี้ยมีลุ้นแล้วครับ อุ๊ยมีลุ้นแล้วกระเป๋าอย่าร่วงนะ อีกที เรียบร้อย แล้วน้องกว่าจะน้องก็แม่งก็เล่นโถมใจหายใจคว่ำตลอดเลย อ้าวน้องได้กำไรเราก็ต้องเพิ่มค่าแรงให้น้องเขา แฟร์แฟร์ แฟร์แฟร์ครับแบบนี้แฟร์เข้าไป น้องน้องทำกำไรได้เราก็ต้องเพิ่มให้เขา อุ๊ยเริ่มต้นสกอร์มาดีไปอีกเอ้ย อีก อุ้ยทำไมสกอร์น้อยจัง ทิ้งเขาไว้ทิ้งเขานำห่างไปเอ้ยไปอีก อีกที ขอยี่สิบเอ็ดนะขอยี่สิบเอ็ดโอ้โหไม่มี โอ้โหน้อง เนี่ยน้องแกล้งผมไม่ยอมให้ให้ได้มากกว่านี้เลย เป็นเศร้า เป็นเศร้าครับผม ผมนี่จะเป็นซึมเศร้าแล้ว ลุ้นน้องทุกเกมตอนนี้เสียงแหบผมจะแหบแทนแล้วเนี่ย อุ๊ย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  ขอแต้มสูงๆหน่อย โอ้โหมีลุ้นมีลุ้นรอบนี้มีลุ้น มีลุ้นครับแบบนี้มีลุ้นครับอือหือ อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียวแค่นั้นแหละเรียบร้อย กำไรมาแล้ว แล้วก็กลับมาที่เดิม แกล้งผมจัง นี่จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะน้องบู้เองจะไม่ให้ขยับกว่านี้อีกหน่อยเหรอ ขอสักพันห้าผมก็ลงแล้ววันนี้เอ้าพันห้าผมก็พอใจแล้ว แล้วน้องบู้คือไม่ยอมไม่ยอมจริงๆน้องไม่ยอมปล่อยวาง ขอสักพันห้าสองพันผมก็ลงแล้ววันนี้ มามามาบู้ เออไปอีก อีก อุ้ยลุ้นจริงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละคนที่สามขอแต้มสูง สวย อุ้ยฟุกฟลุกมาก อ้าวมาละเจ็ดร้อยแล้วครับผมกำไรเจ็ดเท่า หกเท่าสิหักทุนออกอ่ะ ตอนนี้มากำลังผมได้ หกเท่าแล้วนะครับผมหกเท่าแล้ว <coughs> กำไรหกเท่าแล้วจ้า ไปต่อบู โอ้น้องขยันเร่งเครื่องช่วงท้าย แม่งน้องบูนึกว่านิสัยผมชอบไปเร่งเครื่องตอนท้ายทุกที อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นมาเร่งเครื่องตอนท้ายจริงๆด้วยโอ้โห นี่น้องบูเป็นผมหรือไงเนี่ย ชอบเร่งเครื่องตอนท้ายนี่มันอะไรเนี่ย แล้วผมก็ยังไม่ได้ secret เลยนะ ไม่มีดวงเลย แต่ใครสนล่ะ ขอขอ mega win ตกลงมาก็พอใจแล้ว ถ้า mega win ปุ๊บผมพร้อมพร้อมจบไลฟ์เลยอะ ถ้า mega win มาผมพร้อมจบไลฟ์เลยวันนี้ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสกอร์มาดี อ้าวกระเป๋าร่วง สวยครับผม โอ้โห สวยงาม mega win ไม่ตกเว้ยเสียใจ เสียใจว่ะ แต่ว่าได้กำไรแล้วก็ถือว่าดี ไม่แตกเลยโอกาส สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่น้อยจัง อ่ะแต่ได้กำไรผมก็ถือว่าพอใจอยู่ในระดับหนึ่ง ถึงแม้โลภก็เถอะนะ ไปหนีเขาไป ลูกหนีไป เอ้ย สวยครับแบบนี้ สวยครับ เรียบร้อย โอ้โหกำไร เอ้ยสงสัยโดนช่วงเวลาแตกแล้วนะเนี่ย อันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมอัดคลิปตอนห้าโมงเย็นนะ เอ่อสี่โมงสี่สิบนาทีประมาณเนี้ย เริ่มตั้งแต่สี่โมงสี่สิบนาที แล้วก็เนี่ย ตอนนี้ห้าโมงสิบหกนาที อันนี้ อันนี้พูดถึงณเวลาที่เล่นกันณปัจจุบันนะ โอ้โห แล้วดูน้องน้องบู้ตอนเนี้ยน้องขยันมากเลยนะ บวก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 เข้าไป น่าจะไปโดนช่วงเวลานะ ถ้าใครอยากตามผมแนะนำมาช่วงห้าโมงเย็นแบบเนี้ย ผมว่าค่อนข้างดีนะ ปกติที่ผมไลฟ์ผมก็ไลฟ์ประมาณห้าโมงเย็นนะ หลังจากนำเล่นเสร็จปุ๊บผมก็มาไลฟ์เนี้ยต่อ ก็ประมาณห้าโมงเย็น ก็เหมือนทุกคลิปที่ท่านเห็นเลย แม่งบวกว่ะ อ่ะแต่วันนี้ผมลองจำกัดงบตัวเองดูด้วยงบร้อยเดียว อันนี้อย่าลืมนะครับ ยังอยู่ในหมวดงบร้อยเดียวนะ ทุนน้อย แล้วทุนน้อยตอนนี้ได้กำไรสิบเท่าแล้วเนี่ย อ่ะ เนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย ผมผมว่าเป็นช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาจริงๆ เป็นเรื่องช่วงเวลา อย่าลืมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมเนี่ย อ่ะเนี่ยบวกอีกแล้ว เนี่ยแป๊บเดียวผมได้กำไรแล้ว อ่ะผมพร้อมลงแล้วเนี่ย อ่ะ ถ้าไม้นี้ชนะอีกผมลงแล้ว อ่ะ พอใจแล้ววันเนี้ย อุ๊ย secret รอบนี้คนที่สองได้ครับ อุ๊อุ๋ย คนที่สอง secret มา เราต้องสู้กับ secret เหยียบมันเอาลูก เหยียบมันเข้าไป ให้มันแต้มต่ำๆนั่นแหละดีแล้ว เหยียบมันเข้าไป เออ นั่นแหละ เหยียบมันเข้าไป อุ๊ย คนที่สี่ อุ๊ย เผลอแป๊บเดียวคนที่สี่ อย่านะ คนที่สี่อย่า หนึ่งแต้มไปเรื่อยๆ โอ้ ไม่เรียบร้อย โดนครับ งบจะสองพัน จะสองพันแล้วเนี่ย อุ้ยโลภ ตะกี้บอกว่าพันห้า ก่อนหน้านี้บอกว่าพันห้าพี่ว่าไง ตอนนี้จะไปสองพันแล้วครับ โลภ พลังแห่งความโลภล้วนๆ แต่ถือว่าคุ้มนะ อ่า ประมาณสามสิบนาทีใช่ไหม ผมไม่ได้จับเวลา ประมาณบ่ายสี่ อ่ะ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาที อ่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ผมได้กำไรเกือบสองพันแล้วนะ คุ้มไม่คุ้มก็ลองพิจารณาดูนะ อันนี้ผมมาเล่นสดแล้วรีวิวให้ดู แต่อันเนี้ยจะไม่ไลฟ์สดนะ โอ้รอบนี้เสียว่ะ กลับมาพันห้าเลย พันพันห้าที่ว่าไง อ้าวไปต่อจ้า โอ้ secret อีกแล้ว รอบนี้ secret มาอีกแล้ว ตัวธรรมดาต้องสู้เขาสิ เออ นั่นแหละ ไปอีก <coughs> อ้าว secret นำอ้าวเรานำอ้าวอ้าวมีลุ้นสิ มีลุ้นสิแบบนี้ มีลุ้นสิครับแบบนี้ เหยียบหัวมันเข้าไปลูก เออ อีกที เรียบร้อยกระเป๋าร่วง โอ้ยอย่างชอบ mega win แตกไหม mega win แตกไหม โอ้ไม่แตก อ่ะ ไม่เป็นไร แค่กระเป๋าร่วงผมก็พอใจตอนเนี้ย อ่ะ แต่ถ้า mega win แตกเต็มกรี๊ดได้เลย อ้าว ถ้าไม้นี้ชนะผมลงเลย มาอีกแล้ว secret ร้อนอีกแล้ว ร้อนผมอีกแล้ว secret อีกแล้วครับ เหยียบมันเข้าไปลูก ให้มันรู้ไป secret ไม่ได้หมายความว่าจะชนะตลอดนะเว้ย ดูสกอร์ตอนนี้คือแบบแต่ละคนไล่เลี่ยไล่เลี่ยกันนะ เอาคนที่สี่นำละเอาเอารอบนี้ผมยอมแพ้แล้ว ผมว่าไม่น่าจะได้ ผมว่าผมไม่น่าจะรอดอะรอบเนี้ย ยอมแพ้ได้เลย เรียบร้อยครับ คนที่สี่ได้ คนที่สี่ได้ครับ แม่ง secret ทำไมมาบ่อยจัง แล้วเราทำไมไม่ได้กับเขาอะ อ่ารอบนี้ไม่มีใครได้ secret สักคน จบแล้วครับ แต่สนทำไม ตอนนี้ได้กำไรแล้ว กำไรกี่เท่าเนี่ย กำไรสิบหกเท่า คุ้มไม่คุ้มก็ลองพิจารณาดูนะ อุ๊ย อยู่ๆสกอร์เราก็เร่ง อุ๊ย อุ๊ย ชอบเร่งเครื่องเหรอ เอ้ย ที่หนึ่งแล้ว ไป อ้าว เรียบร้อย กระเป๋าร่วงแล้วครับ อีกแล้ว อีกแล้วครับผม โอ้ mega win ไม่แตกอีกแล้ว เศร้า อุ๊ย กำไร อ่ะ ถึงแล้ว โอเค เกมนี้เกมสุดท้าย เกมนี้เกมสุดท้าย พอแล้ว อ่ะ อย่างที่เห็นเลย กำไร เรียบร้อย อย่างที่ท่านเห็นเลยครับ กำไรแล้วครับผม โอ้โห อิ่มอิ่ม กำไร ยี่สิบ เท่า อันเนี้ยผมเล่นเป็นแนวทางให้พิจารณาดูนะครับ ใครชอบภาพของเกมเนี้ย ผมแนะนำว่าควรมาเล่นนะ ภาพสวย ภาพสวยจริงๆ พูดจริงไม่อวย ภาพสวยไม่สวยผมว่าท่านท่านผู้ชมก็น่าจะพิจารณาได้นะ เรียบร้อยครับ โอ้โห กำไรจ้ะ สองสามสองสี่ จากงบหนึ่งร้อยนะครับ งบหนึ่งร้อยเชียว อ่ะ วันนี้ขอไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย